โอกาสของโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่ายหน้าเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
เขาคงไม่ได้คิด
รัฐไม่มีเงินขนาดนั้นนะ
ป้องกันความเสี่ยงในมุมเหมือนกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรอก
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เงินมันเยอะกว่า นะแล้วเขาก็จะซื้ออะไรก็ซื้อได้อะเพราะมันได้จาก สิ่งที่ลงทุนน้อยๆแล้วกำไรเยอะๆ CLMV บวกไทยเข้าไปด้วยเนี่ย ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มี การ รักษาพยาบาลที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้ถ้าคุณจะเล่นกลุ่มของสแกมเมอร์ก็ดีหรือว่ากลุ่มอาชญากรทางเศรษฐกิจก็ดีทางอาชญากรทางเทคโนโลยีก็ดีเนี่ยเอาให้มันตรงๆไปเลยถ้าเราจะจับหนูหนึ่งตัวเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเผาบ้านทั้งหลังไหม
คือไฟข้างนอกอ่ะมันคือแค่ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามโชว์ความหรูหราอลังการ
ถูก ใช่ครับแต่ข้างใน
แต่ไม่ได้แปลว่าภายในมันจะหยุดทำงาน
ถูกต้องครับคนจีนทั้งนั้น ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าคนจีนถึงจะหลอกคนจีนได้
ครับ
คนไทยถึงจะหลอกคนไทยได้มันก็เคยมีคนเอาคนพม่าหรือว่าคนกัมพูชาเนี่ยมาเป็นคอลเซ็นเตอร์โทรมาพอฟังปุ๊บเราก็รู้แล้วเราก็ ปุ๊บแล้วก็ตัดสายทิ้งแล้ว เช่นเดียวกัน ฉันใดก็ฉันนั้นจะเอาคนจีนมาหลอกคนจีนเนี่ยทำยังไงที่จะสกัดคนจีนให้อยู่อันนั้นต่างหากที่จะเป็นสิ่งที่เราต้องทำ